ขณะเดียวกันยังมีข้อมูลที่น่ากังวลเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา ในขณะที่เคสผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นทั่วสหรัฐ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเตือนว่ากำลังพบจำนวนคนฉีดวัคซีนครบเข็มแล้ว แต่ยังไม่ได้ฉีดเข็มกระตุ้น มีอาการป่วยหนักถึงขั้นเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล หรือต้องเข้าห้องฉุกเฉินเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆโดยนายแพทย์แอนโทนี ฟาวซี ผู้อำนวยการสถาบันโรคภูมิแพ้และโรคติดเชื้อแห่งชาติสหรัฐยอมรับค่ะว่าสถานการณ์ดังกล่าวมีมากขึ้น แต่ยังไม่ใช่ส่วนใหญ่ ทางด้านแพทย์หญิงโรเชล วาเลนสกี้ ผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งชาติสหรัฐ หรือ ซี ดี ซี มีการรายงานพบประสิทธิภาพของวัคซีนลดลง ในหมู่คนชราและผู้พักอาศัยในสถานดูแลผู้สูงอายุระยะยาว ซึ่งจำนวนมากเป็นกลุ่มแรกๆที่ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า เมื่อฤดูหนาวปีที่แล้ว ถึงแม้ความเสี่ยงสูงสุดคือคนที่ยังไม่ฉีดวัคซีน แต่เรากำลังพบเห็นคนชราอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป ถูกส่งเข้าแผนกฉุกเฉินเพิ่มขึ้น ซึ่งตอนนี้กลับมาสูงกว่ากลุ่มคนอายุต่ำกว่าอีกครั้งค่ะ ยังไงก็ตามวาเลนสกี้ได้ชี้ถึงข้อมูลใหม่จากเครือข่ายความปลอดภัยสุขภาพแห่งชาติของ ซี ดี ซี เกี่ยวกับผู้พักอาศัยในสถานดูแลผู้สูงอายุระยะยาว โดยเปรียบเทียบอัตราการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ระหว่างคนที่ฉีดวัคซีนครบ สอง เข็ม กับคนที่ฉีดเข็มกระตุ้นแล้วพบว่าอัตราการติดเชื้อต่ำกว่าอย่างเห็นได้ชัดสำหรับคนที่ฉีดเข็มกระตุ้น แสดงให้เห็นเลยว่าวัคซีนเข็มกระตุ้นกำลังได้ผลค่ะถึงแม้เคสฉีดวัคซีนครบเข็มแล้วแต่ยังป่วยหนักถึงขั้นเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล หรือต้องเข้าห้องฉุกเฉินเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ทั้งฟาวซีและวาเลนสกี้ก็เน้นย้ำนะคะว่าผู้ป่วยหนักเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล และเสียชีวิตในสหรัฐส่วนใหญ่แล้วยังคงเป็นกลุ่มคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนค่ะวาเลนสกี้ย้ำเลยว่าผลการศึกษาต่างๆแสดงให้เห็นว่าคนที่ไม่ฉีดวัคซีนยังคงมีความเป็นไปได้มากกว่าที่จะติดเชื้อถึงขั้นเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล และมีความเป็นไปได้มากกว่าที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ข้อมูลจาก ซี ดี ซี ระบุด้วยนะคะว่าบุคคลที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนมีความเสี่ยงเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า มากกว่าคนที่ฉีดวัคซีนแล้วถึง สิบเอ็ด เท่า และจนถึงตอนนี้ก็มีประชาชนชาวสหรัฐอย่างน้อย สามสิบเอ็ด ล้านคนที่ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นของไฟเซอร์ โมเดอร์นา และจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ